โอ้ย นี่ล่ะพี่น้องเนี่ย ฮอยเจ้าของเหยียบกะบ่จัก นี่พี่น้องเบิ่งดู ขนาดมาเมื่อวานได้หม่องนี้ก็ได้ เนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง ขนาดมาเมื่อวานนี่เนี่ย เก็บใส่กะต่าจ้ะพี่น้อง เก็บใส่กะต่า นี่ค่ะพี่น้องเนี่ย ดอกหนึ่ง โอ้ยเนี่ย หัก โอ้ย เอาโลดดอก หม่องนี้นะ ว่าหม่องหนึ่งอยู่ดากหมา อยู่ดากลูกสาว หม่องนี้นะพี่น้อง เนี่ยเราฮอยหมูมันดุดจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นั่น เนี่ยฮอยหมูดุดค่ะพี่น้องเนี่ย เก็บเอาดอกนี้ซะก่อน เบิ่ง ฮอยหมูดุด เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ฮอยหมูดุด เนี่ย นี่พี่น้องฮอยหมูดุด แล้วก็มีเห็ดดอกน้อยๆเนี่ย หงายท้องไพแวอยู่นะ นี่ดอกหนึ่ง หงายท้องไพแวเลย ฮอยหมูมันดุดเนาะ ก็ยังว่าหมูหลาย ยังว่าอยู่นี่หมูหลายคัก อู้ กัดกันเลี้ยงกันลองซองสองตัว โอ้ย พี่น้องมึงดู ฮอยหมูดุด กองเอเลดเลยค่ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยเบิ่งฮอยหมูดุดนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย บ่ได้ว่าเอาเด้จ้ะคุณ เนี่ย เห็ดแต่หงายท้องไพแวพะว่าอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ย ดอกนี่ก็น้อยๆนึงบัดนี้ นี่แม่นบ่นี่ คือจังตุมุอยู่ นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้องนี่ ตุมุอยู่ โอ้ย ดอกน้อยๆก็พอออกมานำ ไปหลายเจ้าแบล็กกี้ได้กินหมูล่ะ เนี่ยค่ะพี่น้องเบิ่งดูเนี่ย ดอกน้อยๆมันเนี่ย เจ้าแบล็กกี้ก็ได้กินหมูคือกันค่ะพี่น้อง หายาวเหลียวหาก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง อันไอ้เจ้าแบล็กกี้เพิ่นย่างเตะจ้ะพี่น้อง <laughs> ยุงกัด <laughs> ยุงกัดก้น ไอ้เจ้าแบล็กกี้เพิ่นย่างเตะ หงายท้องไปแงง ซ้ำบ่เหลียวเห็นได้อค่ะ คันเจ้าแบล็กกี้บ่ย่างเตะ ค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย จ้ะ งามๆ อยู่ เห็ดผึ้งขาลาย มาทางพี้ค่ะพี่น้อง ทางพี้ก็มีจ้ะ แบตสิเบิดอีกแล้ว แบตขากล้องก็ได้ เห็นมานำบ่น้อค่ะพี่น้อง มันตั้งบ่ได้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลายนี่ นี่จ้ะ <coughs> งามๆ อยู่เนาะ จ้ะ จ้าพี่น้อง ก็ได้อยู่เด้อจ้ะ ไปต่อกันเลยจ้า ลืมกดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องกะแบตเบิดจ้ะพี่น้อง ดอกงามงามพี่น้องเบิ่งค่ะ เห็ดอันนั้น เห็ดอันไข่มุก ดอกงามคักค่ะพี่น้องเบิ่ง ลืมกด ลืมกดดู <laughs> ขาตั้งกล้องกะจนว่าเบิดแบต เปิดดูหลาย เฒ่าแล้วก็มีจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นั่นน่ะ ดำๆ นั่น เฒ่าแล้ว ไปต่อจ้า พี่น้อง มาลุ้นกันค่ะ มันอีหยังผู้โยอยู่นี่พี่น้อง มันอีหยังผู้โยอยู่ ว้าย เห็ดหน้าแหล่ขาบักยาวเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ อู้ เห็ดหน้าแหล่ขาบักยาวเลย นี่ใส่กะต่า นี่คือมีดอกเดียว คือมีดอกเดียวพี่น้อง ก็ได้คือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ไปกันต่อเลยจ้ะ ดอกไข่มุก เห็ดไข่มุกค่ะพี่น้อง งามๆ ขาเอาได้ปะ อู้ ตาย โอ้ย ขาเน่าไปแต่ว่าเคิ่งหนึ่งเอาโลด เห็ดไข่มุก อ้า พี่น้อง เมื่อยปีนเขา ไปได้เห็ดเผิ้ง โอ้ บ่แม่น ไปได้เห็ด Pfifferling อยู่ประมาณเจ็ดแปดดอกนี่แหละจ้ะพี่น้อง นั่นจ้ะ ดอกใหญ่ก็มีอยู่ มันหม่นฮูเบิดจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ มันถ่ายบ่ได้ค่ะ วังหันพี่น้อง เพราะว่ามันสั้น ไปต่อกันเลยจ้า เก็บเห็ดมันปูจ้ะพี่น้อง ข้างทางคือเก่าล่ะจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ข้างทางเหมือนเดิม ก็ยังใหญ่ไปนำเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ จ้า ไปต่อจ้ะ เห็ดไข่มุกพี่น้อง มันขึ้นหลายแท้มื้อนี้นะ โอ้ย บานแต่ว่ายังดีอยู่เลย ใส่กะต่าจ้ะพี่น้อง ว้าย เห็ดไข่มุกคือมาหลายแท้พี่น้องพี่ เฮ้ย ไข่มุก ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ โอ้ย แมงเบิด ตัดขาก่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ย แมง เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่จ้ะ เห็ดไข่มุกหลายจ้ะ มื้อนี้บานเบิด ไปต่อกันเลยจ้ะ โอ้ พี่น้อง เย้านั่งบ่ได้ พี่น้องจำได้บ่ หม่องนี้จ้ะ ที่เย้าว่าหมูป่ามันดุด ดุด ดุดนำตอไม้ มันยังก็มาเกิดอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ย เกิดบ่หลายแต่ก็เกิดอยู่จ้ะ ดอกใหญ่ล่ะ เดี๋ยวเย้าหาเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ มันขี้ดินถม นี่จ้ะพี่น้อง พ้อแล้ว หาจนพ้อคือเก่าละจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย นี่พี่น้อง ปาด ใส่กะต่า ใส่กะต่าสองคลิปก็อย่าว่าเด้อค่ะเด้อ จักสิตัดหม่องใดเป็นหม่องใดก็บ่รู้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันค่อยค่ะพี่น้อง จนเย้าได้นั่งพับเพียบใส่ ค่อย เอานี่ นี่ นั่งพับเพียบใส่ได้ค่ะพี่น้องเนี่ย ทั้งคาน ทั้งคากระเป๋ากระพอง โอ้ยพี่น้อง ตาย ตายยังวะ โอ้ย ง่าไม้ก็ของหลังละบาดนี้ จังซี่ล่ะ เย้าบ่มักกระเป๋าเป้พี่น้องเอ้ย หัวเข่าเปื้อนเบิดละจ้ะ โอ้ย ตาย ตาย ออกได้ จะออกได้แล้วนี่ ของคักของแน่จ้ะ อุ้ย ทรมานแท้เนาะ เก็บเห็ดมันค่อยๆ นี่ ถ้าพี่น้องอย่าไปเอาดอกพุ้นก่อน พี่น้องบ่เห็นนำดอก เจ้าสิคลานไปก่อน จ้าพี่น้อง มื่นล้มแล้ว เอามือไปจับต้นไม้ บ่แม่นมื่นล้ม มื่นสิล้มเลย เอามือไปขว้าใส่กับต้นไม้ ไม้ก็เสียบมือเลือดไหลเลยพี่น้องเอ้ย ไม้เสียบมือ เก็บเอาซะก่อนค่ะ โอ้ บ่เก็บเอาดอก <laughs> บ่มีคนขึ้นมาดอก มันขึ้นยากค่ะ มันสั้น เห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ด มันสั้นค่ะพี่น้อง มันถ่ายคลิปก็ถ่ายลำบาก นี่จ้ะพี่น้องทางใต้ จ้ะ จ้ะ ตัดขากะเอามาถิ่มใส่โคกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง แม่นว่าเจ้าบ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง เพราะว่ามันสั้นเนาะ เทิงขาตั้งกล้องกะแบตเบิด แม่นขาตั้งกล้องบ่เบิด แบตกะถ่ายบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันสั้นเนาะ เยากะแฮงนั่งยองๆ บ่ได้เด้พี่น้อง นั่งยองๆ มันนั่งบ่ได้เด้ ต้องนั่งพับเพียบใส่โลดเด้ โอ้ย นั่งพับเพียบกะเห็บกัดเมือบ้านซุมื้อค่ะพี่น้อง สั้นกิ่งดิ่งค่ะ สั้นกิ่งดิ่งลงไปหม่องเก่าเยาล่ะจ้ะพี่น้อง ที่มาเก็บเอาอยู่เรื่อยๆ นั่นล่ะจ้ะ พี้ค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ โอ้ย ปวดขา หนาม พี่น้อง แป๊บหนึ่งก่อนเด้อจ้ะ แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ เอาได้บ่ เอาได้จ้ะพี่น้องเนี่ย เอาได้แล้ว ทางเขาเจ้ามีมอดหลายดอกใหญ่ เขาเจ้าบ่เหลียวเห็นเด้ บางนี้มันออกแต่นำข้างๆ ทางเนาะ เยาก็เก็บเอาเบิดโลดแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยดอกใหญ่ อันใดที่บ่เห็นก็ดอกใหญ่อยู่ <laughs> นั่นน่ะ คันเยาบ่เห็นมันก็ดอกใหญ่อยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าคันเยาเห็นแล้วมันใหญ่บ่เป็น อดบ่ได้ มันเที่ยวมาเด้ มันเข้าป่าซุมื้อเด้พี่น้องเยานะ ไปหม่องใหม่บ่ได้ก็กลับวนมาเอาหม่องเก่าคือเก่า จ้ะ อันอีกบ่กี่มื้อดอกค่ะ อีกบ่หลายมื้อดอก เห็ดเผิ้งหวานก็สิออกแล้วล่ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดไข่ เพราะว่าเห็ดเผิ้งหวานกับเห็ดไข่เพิ่นออกพร้อมกันนะ <coughs> เห็ดหน้าแหล่ก็สิออกไปเรื่อยๆ เห็ดน้ำฝนก็สิออกอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ ฝนตกใส่นี่ เห็ดน้ำฝนก็สิเริ่มออกแล้ว คิดว่าหวา แต่ปกติแล้วฝนตกใส่นี่ก็คือถ้าให้มันก้ามพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง จั่งค่อยสิมีเห็ดเนาะ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาก็สิลาพี่น้องบ่อนนี้ซะก่อนเนาะค่ะ แล้วเยาก็สิเมือจ้ะบัดนี้ เก็บเห็ดแล้วก็เมือซะแล้วบัดนี้นะ เดี๋ยวเยาเอาอันกะต่าวางก่อน วางกะต่าก่อน เอาตาย พี่น้อง มื้อนี้มันเป็นมื้ออิหยังของเยากะดอกกะเดี้ยดอกจ้า ลืมกดแต่วิดีโอเด้เดี๋ยวนี้ ตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นค่ะพี่น้องเบิ่ง ตัดขาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายคลิปหยังก็ลืม ลืมอันนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งดู นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันถุงดำๆ บ่แม่นหยังดอกค่ะ ถุงขนมลูก เขาย่างขอกินอยู่พอปานนั้นจ้ะพี่น้อง ไปต่อกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ลืมหน้าลืมหลังจ้ะ อย่าเพิ่งเนาะ เดี๋ยวจะเว้าจักหน่อยก่อนพี่น้อง ลืมหน้าลืมหลัง ลืม มื้อเช้านี่ย่างมาแล้ว ฮอดป่าแล้ว ก็ลืม ลืมเอาโทรศัพท์กับอันขากล้องมานำ ก็ถ่ายคลิปบ่ได้ค่ะพี่น้อง ได้ย่างกลับคืนมาอีกรอบ ลืมกะต่าเห็ดจ้ะพี่น้อง กลับไปเอาใหม่ มาถ่ายคลิปเห็ด ลืมถ่ายเอาเห็ดมันปู โอ้ย ลืมหน้าลืมหลัง มาถ่ายเอาเห็ดอันนี้ก็ลืมกด โอ้ย พอปานนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไปต่อจ้ะพี่น้อง จะเป็นมื้อหยังดอกมื้อนี้ ต่อจ้ะ นี่แหละจ้ะ แนวใดก็ได้พี่น้อง นี่จักหน่อยเห็ดเผิ้งอันขาแดงก็ออก เห็ดเผิ้งหยังก็ เห็ดเผิ้งหลังแตกเนาะ เห็ดเผิ้งหลังแตกก็สิออกแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่รอบนี้ก็คือเห็ดเผิ้งหลังแตกออกแล้วก็สิเริ่มทยอยออกแล้ว เห็ดเผิ้งหวานเนาะค่ะ สิเริ่มทยอยออกเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะพี่น้อง เมือบ้านบัดทีนี้ <laughs> เยากะอ้อมทีปอ้อมแดนค่ะ อ้อมทีปอ้อมแดน พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง ยุงกะหลาย เห็บกะหลาย ไปต่อกันเลยจ้า โอ้ บ่แม่นไปต่อกันเลยจ้า บ๊ายบายจ้า